กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบาวศิลาดเบิร์ดสุกูสุคนเนาะก็บ่ว่าจะเป็นภายในเรือต่างๆประเทศพุ่นแหละก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวศิลาดบ่าวผู้ไทยคือเก่าทุกคนเลย มื้อนี้เนาะทุกคนเนาะบ่าวศิลาดก็มาหาน้องม่อมคือเก่าเนาะ ก็มีข่าวๆมาว่าน้องม่อมนี่เนาะกลับมาโอลมกับอ้ายเพิ่นคือเก่าแล้วหรือ นี่แหละทุกคนเลยแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิแม่นเรื่องจริงหรือบ่เนาะ บ่าวศิลาดเองก็ยังบ่มั่นใจเดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปถาม น้องม่อมและน้องม่อมจะตอบเฮาว่าแนวใดเนาะว่าเรื่องที่กลับมาคุยกันนี่เป็นเรื่องจริงหรือบ่เนาะทุกคน อ่ะโอเคทุกคนเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเฮาเข้าไปหาน้องม่อมแล้วก็ ถามน้องม่อมเนาะว่าความจริงแล้วมันเป็นจังไดเนาะทุกคนสบายด
สบายดี
ี มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดสบายดีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
สบายดีอยู่
โอ้ <coughs> จั่งใดเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงบ่คืนนี้
แฮงอยู่
รู้เมื่ออยู่บ่ฝนตกคืนนี้กะ
เมื่อยอยู่
ได้ออกมาจับเขียดอยู่บ่
บ่มีโคม
บ่มีโคมบ่โอ้คันมีโคมนี่ไปบ่
โดย ไป
<laughs> เป็นบ่การเขียดกะ
เป็น
เคยก้านบ่
เคยการอยู่
สร้างเป็นแท้เนาะบ่มีโคมซื่อๆบ่คืนนี้
โดย
<coughs> เป็นจั่งใดตอนเช้านี่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยังบ่ได้กิน
เอ้าคือว่ายังบ่กิน
บ่มีอาหารกินก็เลยบ่ได้กิน
โอ้นั่นๆอิหยังเกาะ
บ่มีกับข้าวกิน
บ่มีแนวกิน
โดย
บ่มีแนวกินเลยบ่กินบ่บ่อยากบ่ปานนี้
ก็บ่ได้อยากปานใด
บ่ได้อยากปานใด
โดย
อดได้เฉยเนาะ
โดย
<laughs> ลองเจ็บกระเพาะเด้อบ่กินข้าวกินน้ำ อยู่เรือนกับไผมื้อนี้ซะ
อยู่เรือนเอื้อยเตี้ย แอนนา
สามคนบ่มื้อนี้
โดย
เอ้าไปทางแม่ไปทางใดบัดนี้
แม่ขึ้นเรือนเอื้อย
ขึ้นเทิงพุ่นบ่
โดย
น้องม่อมก็คือสิบ่ได้ขึ้นพุ่นเลยบัดนี้เนาะ
บ่ได้ขึ้น
<laughs> บ่อยากขึ้นบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่ได้อยากขึ้นปานใด
ก็ว่าเนาะเพิ่นน่ะ <laughs> จั่งใดเรื่องรถเรื่องรางก็บ่ได้คืนแล้วแม่นเนาะ
โดย
ปะเลยแม่นบ่
โดย
แล้วจั่งใดมีผู้สิซื้อให้ใหม่อยู่บ่
ก็ว่ามีแต่ผู้เก่า
อ้ายสกลน่ะบ่
โดย
เอ้ากลับมาคุยกันแล้วบ่
ก็คุยอยู่
เอ้าคือว่ามื้อนั้นก็ว่าปลดบล็อกเฟซบล็อก LINE กันปลดแล้วบ่
ปลดแล้ว
ผู้ใดเป็นคนปลดก่อน
อ้ายเลาปลดก่อน
อ้ายน่ะปลดก่อนแล้วก็น้องม่อมปลดทีหลัง
โดย โดย
คุมื้อนี้อ้ายเพิ่นติดต่อมาอยู่บ่
ก็ติดต่อมาอยู่
ก็คุยกันแล้ว
โดย
คุยในฐานะหยังบัดนี้
ก็บ่รู้ ยังบ่ได้บอก
เพิ่นยังบ่บอกบ่
โดย
เพิ่นว่าสิซื้อรถคันใหม่ให้อีก
โดย
เพิ่นซื้อรถคันหยังให้บัดนี้
เพิ่นน่ะบอกสิรถจักรยานแม่บ่อยากได้จักรแม่ว่า
เพิ่นอยากซื้อรถจักรยานให้อีกแต่ทางแม่อยากได้รถจักร
โดย โดย
ขี่เป็นแล้วบ่อยากได้รถจักรนี่
กะแม่ว่าบ่เป็นก็ให้อ้ายสอนเอาแม่ว่า
บ่เป็นก็ให้สอนเอา
โดย
คือน้องหม่อมคือบ่อยากอันได้รถถีบไฟฟ้าบ่ซะ
แม่ว่าย้านบ่ฮอดนาแม่ว่า
เอ้ยคือได้รถจักรนี่ออกขี่ออกนา
โดย
เพิ่นคือสิเมื่อยยากแหน่เนาะ
โดย
รถไฟฟ้ามันบ่ฮอดรถไฟฟ้าเนาะมันไกล
โดย
อยากได้รถจักร โอ้ บอกอ้ายเพิ่นแล้วบ่
แม่บอกแล้ว
อ้ายเพิ่นว่าแนวใดบัดนี้
อ้ายว่าพังเบิ่งก่อน
ฟังเบิ่งก่อน
โดย
จั่งใดอ้ายเพิ่นสิกล้าซื้อให้อยู่บ่เนาะรถจักรนี่
บ่รู้
ก็บ่ซื้อให้นี่ลดค่าดองลงบ่
จักแหละ
<laughs> เอาอ้ายเพิ่นบ่ย้านจั่งใด เพิ่นบ่ตำหนิเรื่องค่าดองแล้วบ่จั่งว่ากลับมาคุยอีก
บ่รู้
เอาน้องบ่ได้ถามเพิ่นเลยบ่
บ่
ทุกมื้อน้องก็คุยนำเพิ่นอยู่บ่ซะ
บางเทื่อก็คุย บางเทื่อบ่ได้ก็บ่ได้แชตไปหาไผ
มื้อนี้ได้คุยบ่มื้อนี้
บ่ บ่เน็ต
มืดเน็ต เน็ตน้องหม่อมเบิด
โดย โดย
<laughs> เน็ตนี่ เป็นรายมื้อหรือรายเดือนของหม่อมนี่
รายมื้อ
เป็นรายมื้อมื้อหนึ่งหลายปานใด
มื้อหนึ่งสามมื้อ
สามมื้อได้จักพันสามมื้อนะ
ได้แป๊บเดียวก็เบิด
เติมเทื่อหนึ่งเท่าใดเติม
เติมหนึ่งก็10,000
10,000ได้สามมื้อ
โดย
โอ้ ย้านว่าเป็นรายเดือนย้านว่า คือว่าช่วงนั้นบ่ติด Wi-Fi บ่
ติดโทรศัพท์เรือนเอื้อย
เพิ่นเอื้อยบ่
โดย
ผู้ใดเป็นคนติดให้
อ้ายสกน
อ้ายสกลติดให้เอาแล้วคือบ่ติดให้น้องแหน่ซะ
โดย บ่รู้
ติดอยู่เรือนเทิงพู้น
โดย
เพิ่นลึงกันบ่
เพิ่นว่าเพิ่นลืมกับเอื้อยเพิ่นว่า
คือน้องหม่อมนี่ใช้อินเทอร์เน็ตรายวัน
โดย
มื้อหนึ่ง10,000กีบ
โดย
ได้สามมื้อเนาะ
โดย
อย่าว่าสมัครเป็นรายเดือนรู้บ่รายเดือนนี่หลายปานใดก็สมัคร
ก็บ่รู้บ่เคยสมัครจักเทื่อ
บ่เคยสมัคร บ่เคยสมัครจักเทื่อ
โดย
ก็คือทุกมื้อนี้ยังติดต่อกันอยู่กับอ้ายเพิ่น
โดย
ทางแม่ก็เพิ่นทางแม่บ่ได้ร้ายเลาหรอวะ
บ่
แม่ก็ยังให้คุยคือเก่า
โดย
ดีใจอยู่บ่ที่อ้ายกลับมาคุยนี่
ก็ดีใจอยู่
ดีใจอยู่
โดย
ตอนอ้ายเพิ่นเงียบไปนี่เสียใจอยู่บ่
ก็รู้สึกก็เสียใจ
คิดฮอดอ้ายเพิ่นอยู่บ่
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่
โดย
ย้านว่า <coughs> เครียดให้อ้ายเพิ่นเลยย้านว่า ตื่นเด้เนาะ <laughs> จักเสียง คุมื้อนี้กลับมาคุยกันแล้วเนาะ
โดย
อ้ายเพิ่นก็บ่ได้เว้าเกี่ยวกับเรื่องค่าสินสอดของน้องได้บ่
บ่
มาทางแม่นี่ก็เพิ่นบ่ยอมหลุดแน่บ่
บ่รู้
บ่รู้บ่น้องหม่อมคือบ่ถามแม่ลองเบิ่ง
ก็แม่ถามอยู่แม่บ่บอก
แม่บ่บอกน้องหม่อมก็ให้แม่แหละลดค่าดองลงให้ เพื่ออนาคตเราหั้นแหละ
โดย
ถ้าหากว่าบางทีเราเอิ้นเอาค่าดองแพงแต่ไปอยู่นำแล้วเพิ่นดูแลเราบ่ดีนี่ก็มันก็บ่มีความหมายมีประโยชน์เดะค่าดองก็บัดนี้
โดย
สมมุติว่าเราเอิ้นค่าดองถูก แม้ถึงขั้นก็บ่ถูกเนาะเอิ้นพอดีพองาม
โดย
ถ้าสมมุติเราไปอยู่นำเพิ่นแล้วเพิ่นสามารถเลี้ยงเราได้ดูแลเราได้ทั้งเอาทั้งตัวน้องและพ่อแม่ก็คุ้มได้ถือว่าดีได้เดี๋ยวนี้
โดย
ถ้าหากอ้ายเพิ่นดีก็อยากลองลดค่าดองให้อ้ายเพิ่นเบิ่ง
โดย
เพื่ออนาคตข้างหน้าเราแหละเพื่อแบบมีผู้ดูแลเราได้
โดย
ลองปรึกษากับแม่เบิ่งเด้อ
โดย
ก็บ่รู้ว่าแม่เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะ
โดย
<laughs> ก็คือสิทธิ์ค่าดองนี่ขึ้นอยู่กับแม่แม่นบ่
แม่น
เออ มีแม่เพิ่นขึ้นเทิงเพิ่นไปเวียกบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่รู้
ไปลิ้นซื่อๆ
ไปหาหลานน้อยเพิ่น
โอ้ไปลิ้นนำหลาน
โดย
เป็นจั่งใดออกไร่ออกนาบ่
บ่ บ่ได้ออก
บ่ได้ออก
โดย
จักมื้อแล้วบ่ได้ออกนี่
แต่เรือนดอง
สิไปทางใดบ่มื้อนี้ซะ
บ่ได้ไปไส
อยู่แต่ในเรือนนี่บ่
โดย
มื้อนี้ก็ครึ้มๆเนาะคือฝนสิตกนี่
โดย
สิไปลิ้นไสสงกรานต์นี่สิฮอดนี่
อยู่แถวบ้านนี่แหละ
ลิ้นแถวบ้านนี่บ่
โดย
แต่ละปีเด้ไปลิ้นไสแต่ละปี
อยู่แต่ปีก็อยู่บ้านนี่แหละ
ลิ้นน้ำนำบ้านนี่บ่
โดย
อ้ายเพิ่นบ่มาลิ้นนำบ่สงกรานต์นี่
บ่รู้
บ่ได้ชวนเพิ่นบ่ซะ
ก็ชวนอยู่เพิ่นว่าพังเบิ่งก่อนเพิ่นว่า
มีแต่ว่าฟังเบิ่งก่อน
โดย
แสดงอ้ายเพิ่นก็ยังบ่มั่นใจเนาะว่าสิได้มาหรือบ่มามีแต่ว่าให้ฟังเบิ่งก่อน
โดย โดย
ฮอดมื้อฮอดยามเพิ่นก็สิมาเองแหละเนาะ
โดย
จั่งใด <laughs> บัดผู้บ่าวทางผู้บ่าวใหม่นี่มีบ่ผู้คุยซะ
ก็มีอยู่
แล้วอ้ายเพิ่นรู้นำอยู่บ่
อ้ายก็บ่ได้รู้
บ่ได้รู้บ่
โดย
คุยจักคนตอนนี้
ก็หลายคนอยู่
หลายคนบ่
โดย
โอ้คือสิคุยหลายคนแท้ส่วนหลายมีแต่คนมาจีบบ่ส่วนหลายนี่
ส่วนหลายก็มีแต่คนมาจีบ
มักกับเจ้าอยู่บ่
ก็มักอยู่
ก็มักอยู่
โดย
<laughs> ระหว่างคนใหม่กับคนเก่าอ้ายสกนมักผู้ใดหลายกว่า
มักคนใหม่
มักคนใหม่
โดย
อ้าวบ่มักอ้ายสกนบ่ซะ
ก็มักอยู่
แต่ยังบ่มักส่ำคนใหม่
โดย
โอ้ช่างว่าแท้ เอ้าให้ได้อ้ายเพิ่นจั่งสิซื้อรถให้ซะบัดนี้บ่มักอ้ายเพิ่น
บ่รู้ คิดกับแม่
มักมีคนเก่าคนใหม่แต่ว่ามักคนใหม่หลายกว่า
โดย
โอ้ช่างว่าบ่ย้านอ้ายเพิ่นเสียใจบ่บัดนี้
ก็บ่รู้
<laughs> เออถ้าให้แต่งงานให้แต่งคนใดระหว่างคนเก่าคนใหม่นี่
คนใหม่ก็แต่งได้ คนเก่าก็แต่งได้
กับไผก็ได้ว่าง่ายๆก็
โดย
คะแลมเพิ่นมาขอเนาะ
โดย
ก็คือน้องหม่อมนี่มักหมดทั้งสองแต่ก็บ่รู้ว่าผู้ใดสิมาจริงใจนำ
โดย โดย
เออถ้าหากผู้ใดจริงใจก็ให้แม่มาขอโลดเนาะ
โดย
เออขอแล้วก็แต่งงานอยู่นำกันบัดนี้เนาะ
โดย
เออเขาจะเอิ้นว่าฮักแท้เนาะ
โดย
โอ้ลมกันซื่อธรรมดานี่เป็นเอิ้นว่าลมผ่านๆซื่อเนาะ
โดย
ลมยามใดก็ได้ แต่ถ้าเพิ่นอ้ายเพิ่นมักอีหลีก็ให้พ่อแม่เพิ่นมาขอแล้วเนาะ
โดย
ค่าดองหลายปานใดค่าดองนะ
ก็บ่รู้นำพ่อแม่
อันนั้นตัวเก่าเขาได้ซะ
ตัวเก่าก็แพงหั้นแหละ คือแม่เว้าหั้นแหละ
แพงบ่ 200,000บ่
โดย
โอ้200,000 บาทนี่บ่
โดย
โอ้อันนั้นคือตัวเก่าเนาะแต่บ่ฮู้ว่าปัจจุบันนี้แม่ได้รถแล้วหรือยังเนาะ
โดย
อืม หล่อบ่ผู้ใหม่ผู้เก่าผู้เก่าผู้ใดหล่อกว่ากัน
คนใหม่กับคนเก่าก็หล่อคือกัน
<laughs> หล่อส่ำกันนะ
โดย
โอ้คันให้เอาทั้งสองนี่เอาบ่
บ่
<laughs> เออคันเอาทั้งสองนี่บ่เอาเอาผู้เดียวแม่นบ่
โดย
เออถ้าสมมุติว่าผู้ใดมาขอก่อนก็เอากับผู้นั้นแม่นบ่
โดย
แนวนั้นเนาะ
โดย
โอ้ๆๆคนใหม่นี่เพิ่นซื้อหยังแหน่ให้เป็นของขวัญนี่
ก็ยังบ่รู้
เพิ่นยังบ่ได้ให้จักเทื่อบ่
บ่
แต่อ้ายสกลให้หยังแหน่แหละ
ให้ถีบกับเครื่องกับหม้อกระทะ
รถถีบแล้วก็เสื้อผ้า
โดย
แล้วก็หม้อกระทะ
โดย
เงินนี่เพิ่นให้บ่เงินซะ
ก็ให้อยู่
ฮะให้เพิ่นก็ให้หลายอย่างอยู่เนาะ
โดย
บัดผู้ใหม่เพิ่นบ่ให้หยังก็ยังมัก มักด้วยใจบ่หรือมักด้วยหยังนี่
ด้วยใจ
มักด้วยใจบ่
โดย
จักเปอร์เซ็นต์มักด้วยใจนี่ ฮอดบ่ร้อย
ฮอด
100%
โดย
แล้วบัดนี้อ้ายสกลเพิ่น <coughs> เว้าว่าสิซื้อรถให้แต่ว่าอยากได้รถจักร
โดย
เพิ่นเว้าสิซื้อรถถีบให้อีกคันหนึ่ง
โดย
เพิ่นรู้แล้วบ่ซะว่ารถถีบนั่นน่ะน้องฟ้าใสเอาไป
รู้แล้ว
รู้แล้วเพิ่นบ่ได้ว่าหยังบ่ซะ
ก็บ่
เออแต่ว่าสิซื้อให้ใหม่
โดย
น้องม่อมเพิ่นสิซื้อรถถีบให้แต่ว่าทางแม่น้องม่อมอยากได้รถจักร
โดย โดย
เพื่อขี่ออกนา
โดย
คันขี่รถถีบมันคือสิบ่ฮอดเนาะ
โดย
เพราะว่านาน้องม่อมนี่ไกลอีหลีนาน้องม่อมนี่ <laughs> คันว่าเพิ่นย่างเป็นชั่วโมงเพิ่นสิฮอดเนาะ แม่นบ่
โดย
เคยไปเทื่อหนึ่งไป2-3เทื่อนำมันเทื่อหนึ่ง ถือว่าไกลโค้งทางก็ยากเนาะดินทรายทางก็ได้
โดย
เออ <coughs> น้องม่อมน่ะกล้าขี่อยู่บ่นะคันมีรถจักรซะ
ก็กล้า
กล้าบ่
โดย
โอ้ให้ไผสอน
อ้าย
บ่ย้านบ่
ก็บ่
ย้านว่าครึ่งบ่แพ้พารถล้มไปแฮงแล้วเนาะ <laughs> ขี่รถถีบเก่งบ่ขี่รถถีบกะ
ก็เก่งอยู่
เก่งอยู่
โดย
แต่ทุกมื้อนี้บ่ได้ขี่แล้วเนาะเพิ่นยึดไปแล้วแม่นบ่
โดย โดย
บ่ได้จ้อยเนาะ
โดย
แต่ว่าอ้ายเพิ่นก็สิซื้อให้ใหม่อยู่เนาะ
โดย
แต่บ่รู้ว่าสิได้รถถีบหรือรถจักรตอนนี้
โดย
ถ้าเพิ่นบ่ซื้อให้เด้ซะ
คันบ่ซื้อก็แม่ว่าหาเงินปลูกมันซื้อเอาเองแหละ
ถ้าเพิ่นบ่ซื้อก็หาเงินปลูกมันเอาเงินไขมันมาซื้อเอาเอง
โดย
บ่ได้ให้เพิ่นติคันเพิ่นบ่ซื้อให้
ก็บ่ได้ติ
บ่ได้ติเนาะเงินเพิ่นเนาะเพิ่นมีเพิ่นก็ซื้อให้เพิ่นบ่มีก็บ่ว่าเพิ่นเนาะ
โดย โดย
เงินคำเพื่อสิหามาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์ คือเฮานี่เนาะคือเฮาหาเงินเพื่อสิได้ก็บ่แฮงเนาะ
โดย โดย
เหือบ่หยอดนี่บ่ได้เงินจักบาทเด้เฮาก็ได้
โดย
ตามเพิ่นซื้อให้ก็ดีใจนำเนาะ แต่ถ้าเพิ่นบ่ซื้อก็บ่ว่าเพิ่น
โดย
เพราะว่าที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้หลายแล้วเนาะรถถีบก็คันหนึ่งแต่ก็โดนยึดไปแล้ว <laughs> เสื้อผ้าเพิ่นก็ให้เนาะ
โดย โดย
หมูกระทะเพิ่นก็ให้ ก็หลายอย่างเติบเพิ่นให้ก็ได้ถ้าหากครั้งนี้เพิ่นสิให้หรือบ่ให้ก็บ่ว่าเพิ่นเนาะ
โดย
โอเคโอเค มื้อนี้ก็มีหยังหลายก็ได้ยินข่าวก็คือน้องนี่กลับมาคุยกันแล้วเนาะ
โดย
ก็คือเรื่องจริง
โดย
คิดว่าเพิ่นแค่อ่านข่าวลือซื่อๆ เรื่องจริงก็คือน้องหม่อมกับอ้ายสกลนี่กลับมาคุยกันแล้ว
โดย
ในปัจจุบันนี่แต่ก็บ่ฮู้ว่ามาในฐานะหยังเนาะ
โดย โดย
บ่ฮู้ว่าสิเปลี่ยนฐานะบ่หรือว่าบ่เปลี่ยน
โดย
<laughs> โอเคโอเคก็สิได้โจะไว้ก่อนเนาะ ถ้ามีเรื่องราวอีก
โดย
ข่าวๆยังสิมาหาใหม่เด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยมื้อนี้ก็สิขอตัวกลับก่อน
โดยสบายดี
โดยสบายดี